ฮัลโหลแบมบี้เหรอครับ
สวัสดีโฟก
เอ่อแบมบี้ครับ Happy Birthday นะ
ขอบใจจ้า วันนี้อย่าเกเรนะแบมขอ
ได้สัญญาครับ
งั้นเย็นนี้เจอกันนะ
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ จุ๊บจุ๊บ เจอกันเย็นนี้นะ
ไป แฟนกูอยู่ไหนแฟนกูอยู่ไหน แฟนกูอยู่ไหน แฟนกู
นี่มันหมีของน้องแบมบี้นะเว้ย
คนที่ไม่ ดี ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่คนที่เธอฝันใครใครต่างจ้องมองด้วยสายตา เหยียดหยามในความที่เป็นฉันแต่สวรรค์ให้ฉันเป็นแบบนี้ไม่ใช่คนไม่ดีก็แค่ คนมันเก่
วันนี้อย่าเกเรนะแบมขอ
คนมันเก่ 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 คนมันเก่
ไหนบอกจะไม่เกเรไง
แบมบี้ครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
คนมันเก่ คนมัน
แบมบี้ แบมบี้
คนมันเก่
พี่โฟกอะไปเล่น เอ็ม วี ให้คู่แข่งแบบเนี้ยพี่หยองไม่โกรธแย่เหรอคะอุ้ยไม่โกรธหรอกค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะคะก็มีข่าวออกมาว่าพี่ฮิปเป็นเกย์ ไอ้ดูสิ โอ๊ย
เรื่องฮิปเป็นเกย์ เรื่องนี้พี่ขอเล่าเองเพราะว่านางฮิปเนี่ยมันแย่งแฟนพี่ที่โต๊ะตัวนี้เลยถ่ายโต๊ะด้วยโต๊ะตัวนี้พี่นั่งอยู่ตรงนี้
ผมก็เป็นคนเปิดกว้าง ผมไม่เคยอายที่จะลองคบใครสักคน ขอแค่คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ใช่ และนิสัยดีครับ
เปลี่ยนชุดนะคะ
ครับผมครับ
หมอจอม ทำไมไม่รับโทรศัพท์เขาอะครับ
เอ้ยนี่เบาๆหน่อยสิมาทำไมอะกลับไปเถอะที่นี่มันโรงพยาบาลนะ
แหม ก็เราคิดถึงหมอจอมนี่
หมอจอม เป็ด
Now go, walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. But you the one who tried to hurt me with goodbye.
พี่รู้หมดแล้ว ว่าหมอจอม เป็นเกย์
พี่แจ๊ดรู้ก็ดีแล้วครับ แต่ขอให้ฟังผมสักนิดนะครับ ผมเนี่ยจะเลิกเป็นแล้วครับ เก้กวางอะไรอ่ะไม่เป็นแล้วอ่ะ
มันเลิกกันได้ด้วยเหรอ
นัชนีเท่า
ว่าไข่เท่ายักษ์
ก็ยืนหนังหน้าเหี่ยวอยู่นี่ไงล่ะ
อ้าว เรียกฉันอีเท่าเหรอไอฮิป ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าอีฮิป
แล้วหลังจากนั้น ฮิปเขาก็เปิดตัวไปเลยว่าเขาเป็นเกย์ แต่พี่ว่าเป็นเกย์ก็โอนะ
เกย์ก็โอค่ะ
เป็นคนที่ไม่ดี ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่ คนที่เธอฝันใครใครต่างจ้องมองด้วยสายตา เหยียดหยามในความที่เป็นฉันแต่สวรรค์ให้ฉันเป็นแบบนี้บางคนว่าไม่ดีแต่บางคนว่าเป็นเกย์ ข้างหน้าข้างหลังกับใครยังไง เกย์ก็ จะทำอะไรแบบไหนที่ใด เป็นเกย์ก็ ไม่ว่ายังไงเมื่อไรแค่ไหน เกย์ก็ ที่ฉันท ไปก็ปล่อยไปตามหัวใจ
แล้วหลังจากนั้นอะเป็นยังไงคะ
หลังจากที่ฮิปเขาเปิดตัวว่าเป็นเกย์แล้วฮิปกับหยองก็ไม่มีความหลังฝังใจอะไรกันอีกก็ดีกันไง ส่วนพี่ยังมีความหลังฝังใจอยู่กับอีฮิปเพราะว่ามันแย่งแฟนพี่ ที่โต๊ะตัวนี้เลย
เข้าห้องหายเงียบกันไปสักพักหนึ่งแล้วแหละพี่ว่าเขาคงแอบไปแต่งเพลงเงียบๆกันแน่ๆเลย
ดีเลยค่ะงั้นเราแอบเข้าไปดูเขากำลังแต่งเพลงกันอย่างตั้งใจกันดีกว่าค่ะ
โอ๊ยอะไรกันน่ะ นี่ยังไม่มืดเลยนอนแล้วเหรอ
ดูทำตัวแต่ละอย่างดิแล้วอย่างนี้มาพูดทำไมอ่ะว่ามาตามหาความฝันน่ะ
ก็เนี่ยป๊อปเขากำลังตามหาความฝันกันอยู่เลยแล้วเนี่ย
โอ๊ย เรียบร้อยแล้วตัดต่อเสร็จสมบูรณ์กับสารคดีค่ายเพลง The Rhythm มาดูกันเลย สวัสดีค่ะ นี่คือหนังสารคดีที่จะพาไปค้นชีวิตของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ในอดีตเคยเรียนเคยเล่นด้วยกัน แล้ววันเวลาก็พัดพาพวกเขาจากกันไปตามกลไกของสังคม แต่วันนี้มีสิ่งดีๆสิ่งหนึ่งได้นำพวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งพวกเขาเรียกสิ่งนั้นว่าความฝันฝันที่อยากจะมีชีวิตอยู่กับดนตรีที่พวกเขารัก วันนี้พวกเขาอยู่ในฝันนั้นแล้ว แล้วเราจะเข้าไปค้นดูว่าฝันของพวกเขาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในคนค้น The Rhythm
โลกมีความฝันมากมาย จุดหมายปลายฝันยิ่งใหญ่ ต้องฝ่ากันไปต้องบุกกันไป ต้องฮึดสู้ คนบางคนเคยฝัน แต่คลายจะเป็นฝันกลางวัน ถ้ามัวแต่ฝันและนอนหลับฝันต่อไป เมื่อไรจะรู้ตัวถ้ามัวแต่นอนแต่ฝัน คงจะไม่สำเร็จหรอกสิ่งที่ฝันถ้าหากมันไม่ลงมือทำคนหนอคน ขี้เกียจสันหลังยาวคนหนอคน คงจะเจริญคนหนอคน
ทำไมมันมีแต่แบบนี้อ่ะ
ฮ่าดิ ทำทำไมมันมีแต่ภาพพวกเราไม่ทำงานพวกเราขี้เกียจพวกเราหนีไปเที่ยวอะไรเนี่ย
เออเนี่ยอย่างเงี้ยมันเหมือนการประจานพวกพี่มากกว่านะป๊อป
เอ้าก็คุณครูเขาสอนว่าสารคดีเนี่ยเราต้องตีแผ่แต่ความจริงนะคะ
ไม่แล้วอย่างเงี้ยมันจะไปฉายที่โรงเรียนได้เหรอ
เนี่ยอาจารย์ได้ดูแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย
ฮะตัวอย่างที่ดี
ใช่ค่ะตัวอย่างที่ดีที่ไม่ควรเอาอย่าง
ไม่ฉายแล้วเหรอ
ใช่แล้วนี่ใช่ค่ะแล้วเขาก็ขอก๊อปปี้กันทั่วเลยนะคะ
โอ้โหแพ้สะพัดแพ้สะพัด
ใหญ่ป๊อป
ยิ่งกว่า
ไม่ตายเลยใช่
โอ้ยพี่แจ๊พี่แจ๊ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะคะมันก็แค่ฉายในโรงเรียนเองอ่ะคงไม่เสียหายอะไรมากหรอกค่ะ
พี่ไม่ได้เสียใจเรื่องนั้น แต่พี่เสียใจว่าทำไมมันไม่มีพี่เลยอ่ะแล้วอย่างนี้พวกคุณครูหนุ่มๆโสดๆที่โรงเรียนนะเขาจะเห็นพี่ได้ยังไงนะเพียงออ ขอถ่ายใหม่ได้ไหม ไอ้ปั๊บ ไอ้ปั๊บ